เวลา จะเยียวยาบาดแผลทั้งมวล ฉัน กับหลานสาวของฉันอาจจะได้หลุดพ้น ฉันหวังว่า สวรรค์จะมอบความสงบสุขให้กับจิตวิญญาณของลูกๆ มาดูพูดถูกว่าเธอจะมีชีวิตอยู่กับอาเค และก็ตายไปพร้อมๆกับอาเค บางที เรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะความรักของพวกเขาที่ทำให้ พวกเขาได้อยู่คู่กัน
น้องสาวสงบจิตสงบใจไว้บ้าง เริ่มต้นชีวิตใหม่จากนี้เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ เพื่อหลานสาวคนนี้ และเลี้ยงดูเธอตามที่เธอฝันไว้และมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนั้น เธอช่างซุกซนเหมือนกันหาเลย จากวันนี้ไปขนนกยูงนี่ก็เป็นของเธอนะ
ขอบคุณท่านบัณฑิต
ยินดีอย่างยิ่ง
ท่านบัณฑิต ฉันจะลบทุกสิ่งทุกอย่างจากอดีต แม้กระทั่งชื่อของฉัน ย่าจะไม่ให้หลานใช้นามสกุลลูกชาย และย่าจะใช้นามสกุลอื่น หลังจากนั้นย่าจะมอบตัวตนใหม่ ให้กับหลานของย่า ย่าจะซ่อนตัวหลานให้ไกล จากครอบครัวคุณด้าให้ไกลจากวงการภาพยนตร์ ต้องให้หลานอยู่ไกลจากคำว่าวงการนี้ จะไม่มีหญิงสาวใจกล้า ย่าจะไม่ให้ส่วนหนึ่งของหลานที่ได้มาจากพ่อแม่ ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของหลานตลอดไป ย่าจะ มอบตัวตนใหม่ให้กับหลาน เพื่อปกป้องหลาน ย่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จากนี้ไป เรื่องราวครั้งใหม่จะไม่มี ลูกสาวของดาราหนัง จะมีแต่เรื่องราวธรรมดาของ มาดูบาล่าเท่านั้น ราเทกิษณะ มาดู หลานรัก ตื่นได้แล้วจ้า
จับเธอไว้ให้เธอไป มาดูจะต้องตื่นแล้วมันจะแตกสลายขอฝันอีกหน่อย
เลิกฝันได้แล้วตื่นได้แล้วที่รักตื่นสิจ้า
มันเป็นฝันที่สวยงามแบบนี้ก็ทำลายความฝันของหนูดีด้า
อืม และในทางกลับกันหลานก็เรียกย่าผิดด้วยนะไม่ใช่ดีด้าแต่เป็นคุณย่าจะต้องให้ย่าบอกหลานกี่ครั้ง
ไม่ค่ะดีด้าเรียกอย่างนี้น่ารักกว่า
เอาล่ะตอนนี้สวมแว่นได้แล้วแล้วก็ลุกขึ้นเราจะไปโรงเรียนสายแล้วนะ
ฟังความฝันหนูก่อนสิดีด้า
<laughs> ไม่ใช่ตอนนี้จ้ะเล่าให้ย่าฟังตอนที่แต่งตัวนะลูกนะ ปล่อยลูกอย่าทำอย่างนี้
คุณย่า
หืม
หนูชอบผมที่เป็นเกลียวมากกว่า
ไม่ได้ ติดกิ๊บเอาไว้แล้วก็ทำให้มันตรง ตอนนี้ก็เล่าความฝันของหลานมาสิ
คุณย่ารู้ไหมหนูได้อยู่บนท้องฟ้าและหนูมีดาวที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ในมือของหนูด้วยล่ะค่ะ
อืม อืม
พวกมันกำลังจะหล่น แล้ว พีเคก็เข้ามาและรับมันเอาไว้
ใครคือพีเค
พีเค กันหาที่น่ารัก
พระเจ้า หลานเรียกชื่อเขาผิดๆอีกแล้วนะอะ เอาละมาจ้ะกินข้าว กินดาลียา อืม ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะ เด็กดี หลานรู้ไหมว่าดาลียาทำให้หลานแข็งแรงหึ หลานต้องเรียนหนักนะ ดูสิรถลากมาแล้วไปเถอะไปโรงเรียนกันลุกขึ้น อ่ะไปไปไปกัน เอาหลานจะไปไหนน่ะ จริงๆเลยหลานจะไม่ยอมออกไปข้างนอกแต่ที่ไม่มีขนนกพีเคเหรอ
อ่าฮะ
อ่าฮะ